เพลง ชนม์ทิดา เคลื่อนไหว หลังโดนจับตารักร้าวลูกชายนายก กำลังถูกจับตามองอย่างหนักเลยทีเดียว สำหรับความสัมพันธ์ของคู่หวานรอวันวิวาห์อย่าง เพลง ชนม์ทิดา ทายาทของตู่นันทิดา แก้วบัวสาย เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม กับแฟนหนุ่ม เป๊ก เสรณี ชาญวีรกูล ลูกชายของอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง หลังมีการขอแต่งงานไปเมื่อช่วงเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะโดนจับสังเกตว่าทั้งคู่ไม่ได้ลงรูปคู่เลยในโซเชียลมานานกว่า ห้า เดือนแล้ว ซึ่งเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่อนุทินได้รับการโหวตให้เป็นนายกคนที่ สามสิบสอง หนุ่มเป๊กก็ได้โพสต์รูปคู่กับคุณพ่อด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม พร้อมอีโมจิหัวใจสีน้ำเงิน ในขณะที่น้องเพลงไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆถึงเรื่องนี้ และได้ออกมาโพสต์ถึงธุรกิจใหม่เกี่ยวกับรถยนต์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากพ่อเอ๋ พร้อมข้อความภาษาอังกฤษที่แปลเป็นไทยได้ว่ายังคงเป็นผู้หญิงคนเดิม ชื่อเดิมแต่มีทัศนคติที่เปลี่ยนไป และมีเกมใหม่ที่ต้องเล่น แต่จะสื่อถึงความรักที่เปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่านั้น คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกที และเชื่อว่าตอนนี้แฟนๆ ต่างรุ้นเอาใจช่วยอย่างแน่นอนเพราะเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ลงตัวจนถึงขั้นขอแต่งงาน และมีการถ่ายพรีเวดดิ้งเตรียมงานต่างๆแล้วด้วย ยังไงก็หวังว่าทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดี และไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนกังวลนะคะ ข่าวที่นำมาพูดถึงดาราคนดังที่จบไปนี้ อาจเป็นข่าวลือหรือเป็นข่าวเท็จจริง และข่าวจริง ก่อนจะเชื่อหรือคิดอะไร ขอให้หาข้อมูลต่อไปก่อนตัดสินใจเชื่ออีกครั้งนะครับ ที่นำมาพูดเพียงแค่อยากจะอัปเดต ข่าวสารของคนที่พวกพี่ๆชื่นชอบ ไม่ได้มีเจตนาจะสร้างข่าวเท็จแต่อย่างใด หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวในคลิปต่อไปก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ